สวัสดีค่ะเพื่อนๆทำกินเองง่ายๆสไตล์คนไทยในต่างแดน มาค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดปลาราดพริกสูตรแซ่บสะท้านแซ่บอีหลีค่ะแซ่บจนได้ดูดนิ้วพู้นละ <laughs> มาค่ะวัตถุดิบของเราก็มีกระเทียมเนาะค่ะใบมะกรูดโหระพาพริกสดแล้วก็พริกไทยสดค่ะมื้อนี้ไปได้ปลากะพงมาสดสดเบิ่งดูค่ะ ส่วนผสมของน้ำซอสของเราก็มีน้ำมะขามเปียก น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล เกลือ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นเนาะเราก็มาทำความสะอาดปลาก่อน ขอดเกล็ดตัดหาง ตัดกลีบให้เรียบร้อยเนาะค่ะ สับให้แห้งแล้วก็อันนี้เอามากรีดอะค่ะ มากรีดหัวกรีดท้ายจั่งซี้นะ กรีดให้เนื้อมันออกจากก้างปลา แล้วก็มาบังบังบังนะคะ ให้งามๆมันสิได้กินง่ายๆเนาะ แล้วก็เอามาทาแป้งมันนะคะ ใส่แป้งมันนี่เพื่อเวลาทอดมันสิบ่ได้ติดกระทะ ในระหว่างที่เรานำปลาไปทอดนี่ก็ให้เรามาตำพริกกับกระเทียมเนาะค่ะ ตำตำพอหยาบๆนี่ล่ะ นี่ปลาของเราก็สุกแล้วเหลืองอร่าม สุกแล้วก็ไปพักไว้เด้อค่ะ แล้วเราก็มาเฮ็ดน้ำซอสเนาะ ก็ใส่น้ำมันลงไป เอาพริกกับกระเทียมมาผัดผัดให้มันแบบหอม ได้กลิ่นหอมแล้วก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ปรุงรสเนาะค่ะ ปรุงรส พอเราปรุงรสแล้วเราก็มาใส่พริกไทยสดแล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ผัดผัดไป พอเดือดนะคะ เดือดแล้วเราก็มาเติมใบโหระพา นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำซอสของเรา นี่เราก็มาเตรียมใส่จานแล้วก็ราดซอสเลยค่ะ นี่หอมหอมได้กินบ่ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลาราดพริก กลิ่นหอมยั่วยวน มาค่ะ อ่ะ ตักให้ซิมนำจักตอน เนื้อฉ่ำๆ